วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชัยนาทนะครับวันนี้เรามาเที่ยวสวนอินทผลัมนะครับ วันนี้เราจะไปดูเจ้าของสวนนี่เป็นไง โอ้ย สวนอินทผลัม ไหนเจ้าของสวนอยู่ไหนเนี่ย วิมาดู โอ้นี่ เรามาดูโอ้โหเขากำลังเก็บเลยนะสดๆ ทำอะไรอ่ะ
เก็บอินทผลัมกำลังคัดลูกหวานจ้า
โอ้อันนี้คือใคร สั่งแบบได้คัดได้เกรดหวานๆเลยเหรอ
ใช่ของเจ๊กุ้งไร่มันธนานะคะ แล้วก็ของมาดามการจุ่มดาดค่ะ
โอ้อันนี้ส่งขายกรุงเทพเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
เจ้าแม่จุมดาดกับเจ้าแม่ ลาไทย มาสั่งถึงนี่เลยอ่ะโอ้สุดยอดนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูสวนกันต่อ
มันต้องกัดตามอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ไปหน้ากัดเนี่ย
โอ้เขากำลังไลฟ์สดขายอยู่พอดีเลย
นี่นะคะต้องกัดตามยาวนะ
นี่อันนี้เขาไลฟ์สดขายอยู่
ต้องให้ใครรีวิวอะ
โอ้นี่
ขนมดีกว่าวิธีการกัด
โอ้โหดูเนี่ยอันนี้ก็เรียกรูแถบรูแถบรูแถบรูแสบ
ถ้ากัดตามยาวนี่จะหวานนะคะเราไม่กัดแบบนี้นะ ถ้ากัดแบบนี้ฝาด
เนี่ย เขาเรียกรูแสบรูแสบอันนี้คือแบบมันสุกคาต้นนะรูแสบ ใช่ป่ะแม่ค้า ใช่รู
เฮียอะไรเนี่ยเอาเงินมาแล้วเอาของไปครับ อะไรวะ
ขายยังไงไงเอาเงินมาแล้วของไป <laughs> โอ้เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวโอ้เขาส่งเยอะเลยนะ วันนี้ออเดอร์เท่าไหร่ครับ
100 โลค่ะ
อุ้ย100 โล
กทม
กทม100 กิโลนะตอนนี้ นี่ไปเข้าไปกัน ไปดูเขาตัดไปดูเขาตัด
หวานมาก
แต่อร่อยนะไอ้รูแสบเนี่ยอร่อยมากเลย ไอ้ รูแสบนี่ขายไง พี่หนู
กิโลละ100 บาทอ่ะ
เนี่ยนะไอ้แสบๆเนี่ยนะ
นั่นแหละแสบ
โอ้โห กว่าได้1 กิโลเนี่ยไม่ อันนั้นมากเลยนะ
แต่มันใช้เวลาหามันจะอยู่ที่ต้นเลยค่ะ มันจะอยู่ที่ต้นต้อง
นี่นะอันนี้ไม่ใช่รูแสบนะอันนี้ทิ้งนะ รูแสบมันอยู่ในต้นนะ
ไม่มี
มีไหม
ไม่เจอเลยรูแสบ
โอ้โห ร้อยละหนึ่งอ่ะ
ใช่ประมาณนั้น
ร้อยละหนึ่งร้อยละหนึ่งนี่กว่าจะได้เจอรูแสบ โอ้ดูเปิดตลอด
ต้องหวานเต็มที่เขาถึงจะมีแบบเป็นน้ำตาล ติดลูก
ส่วนนี้ใส่ส่วนนี้ก็ สวนชื่อสวนอะไรนะสวนของพ่อนะ
สวนฝันของพ่อค่ะ
สวนฝันของพ่ออยู่ที่อำเภอมโนรมนะ
ใช่ใช่ค่ะ
จังหวัดชัยนาทบ้านอุตภเปา
บ้านอุตภเปา
กิโลเมตรจากสายเสียก็กิโลเมตร132เลี้ยวซ้ายมาหน่อยนะครับอยู่ตรงยูเทิร์น เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณแล้ว200 เมตรก็เจอละสวนอย่างใหญ่ ปีนี้ออกเยอะนะปีนี้ออกเยอะ เราทำไม่เยอะนะทำแค่20-30 ต้นนะ เพื่อตัดปัญหาการดูแลไม่ทั่วถึงนะอันนี้เราดูแลใส่ใจทั่วถึงนะ แล้วอีกอย่างของเราจะปลอดสารพิษนะครับเราไม่ ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ ยาฆ่าแมลงนี่ไม่มีเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกอะไรจุลินทรีย์ไงพี่เนาะ
ใช่เป็นชีวภาพ
เรียกชีวภาพนะชีวภาพเราใช้อาวุธชีวภาพนะ สวยงาม นี่ครับ ดูไปค้าดิ ไปค้าเงียบกริบเลยนะ
เสียงมันรู้ใครเบาหน้าบ้าน เนี่ยเขาว่าเขาช่วยรีวิวเขาพูดไม่เก่ง
อ๋อ
เวลาเขามาพูดดิ
อ๋อได้เดี๋ยวโอ้โหเราต้องช่วยรีวิวนะ
ไม่เหมือนด่าผัว
โอ้โหด่าผัวเก่งกว่าใช่ไหม
โอ้โหมันลึกเลยนะเนี่ย
นะใครสนใจนะครับใครสนใจมาเที่ยวได้นะสวนของเรา สวนฝันของพ่อนะครับ จากดินทรายแดงๆแห้งแล้งนะครับผักพริกมาเป็น สวนอินทผลัม
อะไรวะ มือไปโดนบอไปตรงไหนอะ
เปิดบ่อ
ดีว่ะ นอนตอนคืนก็ เปิดเลย
นอนนั่งหน้าหน่อย
แล้วไปนั่งตรงไหนอะ
นั่งเทินตักไง
กระโดดไม่ได้นะ เออ
อุ้ย
ให้ดูท่าอันนี้พี่หนูไปก็ได้ ทางไหนอะทำไมยักซ้ายยักขวาใหญ่เลย
เฮ้ยเขากำลังขับรถ
ระวังแน่ เออ แต่ไอ้เกาะนี่แหละ เออกล้องก็จะถือกระโดดไม่ได้นะเนี่ย ไงวะ จะขึ้นนี่แหละ มันต้องขึ้นข้างบนได้ไหมอะ เดี๋ยวอะ
ไปได้ อินทผลัมแล้ว เดี๋ยวไหม
ตอนนี้ไม่เสียวแล้วตอนขึ้นเมื่อกี้นะ
มองรถมองรถ
ลบก่อน โอ๊ย หยุดความคิดของแกซะ
เอาคิดอะไรวะ
โอ้
เอ๊
อย่าท้ายรถ ว้ายมาอย่างเร็วเลยรถสิบล้อ มันมาอย่างไวเลย อ๋อ
เปิดท้ายเปิดท้าย เตะเตะเตะ
โอ้โหไม่มีความสามารถเลยไอ้ตูบลบ ทำไมเขาเตะมาอีวะ อ๋อตั้งแต่อย่างนี้ ลักรถเข้ามาวะเนี่ย อะ
รอบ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 อ่ะ เฮ้ยเอาเข้านะอันนั้นไว้หน้าไว้หน้า
ไม่วางไว้ก่อนแกก็หยิบดิ
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้จะขึ้นแล้ว อันนี้ของใครเนี่ย001 01ต้องไว้หน้าลงก่อนเปิดประตูเปิดประตู ไม่ได้แกไม่ปลดล็อกฝั่งหน้าก่อนดิ เปิดประตูเปิดประตู
โอ้โห
ถือถือ
โอ้โหกิโลนะเท่าไหร่
เออ
โอ้
อันนี้ จัดการ
หมดยังไง เอามาหมดยังที่เขาสั่ง
นี่เอานี่ไปดิเนี่ย
แกไปครับถือกล้องให้มา จานละ10 โล
พี่โจ้ลงไว้หน้า อันนี้คนดีศรีสุพรรณ ถือดิ ดูให้มันตรงคนนะ
แกจะไปทางไหนก่อนอ่ะ อะไรที่
ได้ไม่ย้ายไปเป็นตากล้องแล้วเนี่ย
แม่
ไอ้ตุ่มมึงติดไปด้วยตาแฉะ
ทำไมตามันถึงไหลเป็นทางอย่างนั้นนะ
มันแพ้เป็นมันโดนกะ
ปิดยังอันเนี้ย ฮะ
นะ
อันนี้ปิดเลยนะ เปิดไว้เหรอ
ปิดแล้ว
อ๋อเวลาเขาเปิดเขาทำอย่างนี้ไง
โอเค
เขาก็
ไอ้ตุ่มมึง
ไอเนี่ย
เรียบ
ไม่เคยนอนใต้ซา
ตาย
เป็นไงเรียบร้อย
เล้งไง
เรียบร้อยค่ะ พร้อม let's go ก็ชมอ